ข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์มารีอองตัวเน็ตไม่เคยพูดว่าให้พวกเขากินเค้กสิ วลีให้พวกเขากินเค้กสิเป็นวาทกรรมที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดเกี่ยวกับเหตุการณ์ปฏิวัติฝรั่งเศสคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้าถูกใช้ในการปลุกปั่นยุยงให้ชาวปารีสเกลียดชังสถาบันพระมหากษัตริย์ฝรั่งเศสในช่วงเวลานั้น นอกจากนี้วาทกรรมนี้ยังเป็นวาทกรรมบิดเบือนที่ทำลายภาพลักษณ์ของพระนางมารีอองตัวเน็ตเสมือนเป็นพระราชินีที่ไม่แยแสชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนมาอย่างยาวนาน สืบเนื่องต่อมาอีกหลายร้อยปีทั้งๆที่ความจริงแล้วพระนางมิได้ตรัสอะไรเช่นนั้นเลยหากแต่เป็นความพยายามในการใส่ความของกลุ่มคณะปฏิวัติที่ต้องการใส่ร้ายสถาบันล้มล้างการปกครองอย่างร้ายกาจและไร้ซึ่งมนุษยธรรม คำประกาศสิทธิมนุษยชนและพลเมือง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ที่คณะปฏิวัติยกอ้างนั้นไม่ได้มีไว้สำหรับพระองค์ พระนางมารีอองตัวเน็ตถือได้ว่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่โชคร้ายพระองค์ได้รับการยามเหยียดตั้งแต่นาทีแรกที่ทรงก้าวเข้าสู่แผ่นดินฝรั่งเศสเนื่องจากพระนางนั้นทรงมาจากออสเตรียซึ่งเป็นคู่สงครามกับฝรั่งเศสมาอย่างยาวนานหลายสิบปี แต่ถึงกระนั้นพระนางยังคงมีพระขัตติยมานะที่จะทำหน้าที่ของพระราชินีแห่งฝรั่งเศสอย่างสุดความสามารถถึงแม้ว่าประชาชนชาวฝรั่งเศสจะตั้งข้อรังเกียจในชาติกำเนิดที่มาจากประเทศศัตรูของพระนาง แต่ทรงโชคร้ายที่ล้มเหลว เรื่องราวพระราชอัตตชีวประวัติของพระองค์เป็นตัวอย่างที่ดีถึงการถูกใส่ร้ายด้วยข่าวปลอมเพื่อบ่อนทำลายตัวพระนางและสถาบันการใช้ข่าวปลอมเพื่อใส่ร้ายเป็นส่วนหนึ่งของปฏิบัติการข่าวสาร Information Operation เพื่อการบรรลุเป้าหมายทางการเมืองมีเจตนาเพื่อการปลุกปั่นความรู้สึกของมวลชนให้เกิดอคติโน้มเอียงไปตามที่กลุ่มการเมืองผู้ปลุกปั่นต้องการ พวกเราประชาชนแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ควรจะเรียนรู้จากข้อผิดพลาดของคนยุคเก่าก่อนเรียนรู้ที่จะแยกแยะข่าวสารความผิดถูกของข้อมูลเพื่อป้องกันตนเองจากการใช้ประโยชน์ทางการเมืองโดยใครบางคน ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายแต่หลายครั้งต้องการเวลาในการพิสูจน์เป็นเวลาหลายร้อยปีซึ่งเมื่อถึงเวลานั้นทุกอย่างล้วนแล้วแต่สายเกินไป สำนักข่าว Vihoknews รายงาน
ที่นี้คือแหลมทองทรัพย์เนืองนองของเราเผ่าไทย ได้นาเขียววิไลประชาไทยรักเพียงชีวา ศาสนาดังฝนช่ำพุทธธรรมน้อมนำสุภา อีกองค์พระราชาขวัญชีวาฟ้าเบิกบานสุขสราญชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน หากแม้นใครแฝงเข้าพ้องไทยเราก็คงแหลกลานอกตรมน่าสมสารสุขสรานมาลายไปสิ้น ต้องรักในเสรีสามัคคีรักแดนแผ่นดิน ตั้งใจหาทำกินทรัพย์ในดินฟ้าประทาน
สุขสราญชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน เหล่าร้ายลัทธิชั่วแสนเมามัวมิพึงต้องการหากใครหมายร้อนรานเหล่าคนพาลนั้นจงระวัง จะพร้อมกันรุกไล่ของเราไทยทุกคนเกลียดชัง พึ่งรวงหวงรวงรังเหมือนดังเราหวงแผ่นดินสุขสราญชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน
เหล่าร้ายลัทธิชั่วแสนเมามัวมิพึงต้องการหากใครไม้ร้อนรานเหล่าคนพาลนั้นจงระวัง จะพร้อมกันรุกไล่พ้องเราไทยทุกคนเกลียดชัง พึ่งรวงหวงรวงรังเหมือนดังเราหวงแผ่นดินสุขสราญชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน สุขสราญชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน อย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน อย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน